ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ วันนี้มายามลอบดักกบกับพ่ออุ้ยเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เช้าวันหยุดครับ เช้าวันเสาร์อย่างนี้ครับ นี่ครับ ผมใส่ไว้ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ใส่ไว้ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ผมใส่ไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมใส่ไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับ ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับอุ้ย ถูกหรือเปล่าไม่รู้ มีตัวไหมครับ หนึ่งกบครับ <laughs> หนึ่งกบน้อย ตัวน้อยๆ ก็นับครับอุ้ย นี่ นี่ครับ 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 นี่ โอ้ย สอง สอง สองครับอุ้ย นี่สองแต้มครับ นี่สองแต้ม สองแต้ม สองแต้ม ตรงนี้ใส่ทีไรโดนสองทุกทีครับคุณผู้ชม มันหมาน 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 อึด อึด โอ้ย มันหมานครับคุณผู้ชมครับ มันหมาน นี่ครับ หมานเลยครับ อันแรกก็โดนซะแล้วครับ นี่ครับ หมายที่เราใส่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เป็นงานนาที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับ ก็มาหาอยู่หากินครับ หลังเลิกงานมาก็ พุ้ยก็หาปลาเข็งรอครับ เมื่อวานนี้ได้ปลาเข็งมาเยอะหน่อยครับ เพราะว่าทีมงานนะครับ แฟนๆ รายการเห็นว่าเรามาใส่เงียบครับ เขาก็เลยเอาปลาเข็งมาให้ครับ เยอะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชม วันนี้จะได้สักกี่แต้มกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ ทีมงานบ้านนอก Station ครับ ครับคุณผู้ชมครับ ใส่ไว้ตรงนี้อันนึงครับ นี่ครับ ตรงที่ผมใส่ไว้ครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ ใส่ไว้นี่อันนึงครับ เมื่อวานนี้น่าจะโดนซิวไปครับ นี่ครับ ใส่ไว้ตรงนี้อันนึงครับ พุ้ย เปิดหลังออกให้ก่อนนะครับ เอ้ย มีอยู่ปะ อู้ อู้ <laughs> จนพ่ออุ้ยเอิ้นอู้ครับ อู้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ได้กี่ตัว หนึ่งตัว หนึ่งตัวครับ แต่ตัวใหญ่ครับ
สอง
สองครับ อุ้ย บอกสองครับ นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ อุ้ย แต่ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่มากเลยครับ <laughs> จนพ่ออุ้ยร้องอู้เลยครับ อู้ เห็นไหมครับ บอกแล้วครับ เอ้ย มันหมานครับ มันหมานนะคุณผู้ชม เอา นี่วันนี้โดนทุกอันเลยครับ โอ้ มันหมานนะคุณผู้ชม วิถีชีวิตอีสานบ้านๆ ของพวกเราครับ เลิกงานมาก็มาใส่ลอบดักกบครับ ใส่ลอบซิ่งไว้ แล้วก็ตอนเช้าๆ อย่างนี้ครับ ก็มายามลอบครับ วันนี้เช้าวันหยุดก็จะได้ถ่ายแบบ ให้คุณผู้ชมได้เห็นไปทุกอันเลยครับ นี่ครับ สี่แล้วครับ ยามสองได้สี่แล้วคุณผู้ชมอันนี้ เฮ้ย มันหวาน มันหวาน นี่ครับ ก็จะใส่เลียดไปอย่างนี้ครับ แต่ปุ้ยใส่ไปโน่นครับ อันหนึ่งครับ โน่นครับ อยู่แจโน้นอันหนึ่ง แล้วก็ตรงต้นไม้ฝั่งโน้นครับ ใส่เลียดไปอย่างนี้ครับคุณผู้ชม ใช่ครับ โน่นครับ ตรงโน้นครับ นี่ครับ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตอนแรกว่าจะใส่อะไรนะ ปุ้ย กับดักหนูแถวนี้ แต่ดูๆ แล้วมันเวลาไม่พอครับเมื่อวานนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะไปหาใส่กับดักหนูด้วยครับ วันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ ก็เดี๋ยวจะใช้กับดักโมดิฟายครับ เหยื่ออ่อยไปว่ากันครับ เอานะครับ ปุ้ยใส่ตรงโน้นครับ นะ มาดูกันครับคุณผู้ชม เดี๋ยวครับ ไหนปุ้ยใส่ไว้ตรงไหนครับ อึด เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวให้ส่องดูก่อนครับ ได้สักกบไหมครับ อ่ะ เปิดหลังหน่อยปุ้ย อ๋อ ปุ้ยใส่เอียง ใส่เอียงโอกาสเข้าไม่มีครับปุ้ย สอง สาม ได้สอง สองตัวครับ ตัวนี้ก็เข้าสองครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เข้าสองครับนี่ครับ นี่ครับ หนึ่งครับ นี่สองครับ นี่ครับ สองตัวครับ โอ้ เอาอันละสองหมดเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ย วันนี้มีหมานครับ วันนี้มีหมาน เอ้ย แล้วโน่นครับ ปุ้ยใส่ไว้ตรงโน้นอันหนึ่งครับ โน่น ตัวใต้ต้นไม้นะครับ อันหนึ่ง เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมขยื่นรถก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อครับ ผู้ชมอันหนึ่งครับ เดี๋ยวเปิดหลังออกก่อน ปุ้ย เดี๋ยวให้ดูกัน มีไหม มีไหม หนึ่ง สอง ตัวนี้ก็สอง คุณผู้ชม เอา สอง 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 สองคือกันครับ สองคือกัน นี่ครับ ตัวนี้ผมใส่ครับ ตัวนี้ผมใส่ นี่ เอ้ย มันหมาน มันหมานนะคุณผู้ชม ยังแพ้กันไม่ลงนะครับ กินกันไม่ลงนะครับ ไฟกันกับปุ้ยครับ ใส่สลับกันไปสลับกันมานะครับ ตอนนี้ของผม หนึ่ง สอง สาม ของผมสามอันแล้วครับ ของปุ้ยหนึ่งอันครับ แล้วก็ข้างหน้าอันหนึ่ง นี่ครับ ยังคนละสองอยู่ครับ ยังไม่มีใครทำแต้มได้มากกว่าสองครับ โน่นครับ อยู่ตรงต้นไม้อันหนึ่งครับ เฮ้ย หนักตึงๆ เลยล่ะครับวันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าปลาเข็งมันดิ้นก็ได้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าปลาเข็งที่ได้มา แฟนๆ เรา FC เราเอามาให้นะครับ ขี่รถเอามาให้ฮอดบ้านเลยครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สงสัยเขาไปหาปลาขอนครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลียดป่ายูคาที่เราเคยใส่เบ็ดนะครับ นี่ครับ นู่นครับ ใส่ไว้ตรงนู้นครับ นี่ครับ ลุ้นตัวนี้ก่อนครับ ถ้าตัวนี้เข้านี่ก็แสดงว่าหมานแฮงแล้ววันนี้ นี่ครับ เปิดหลังก่อนครับอุ้ย เปิดหลังให้ก่อนหน่อย มีสักตัวไหม ไม่มีสักตัวเลยครับตัวนี้ โอ้ ตัวนี้โบเบครับ โบเบครับโอ้ยตัวนี้ เอาละ ตอนนี้ผมมีทีท่าว่าผมจะชนะแล้วครับวันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราย้ายจุดไปฝั่งโน้นนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชม มันหมานครับ ครับ อันหนึ่งครับ นี่ครับ ใส่ไว้ตรงนี้อันหนึ่งครับ นี่ครับคุณผู้ชม มีตัวเข้าไหมครับ
บ่มี
ไม่มีสักตัวเลยครับ โอ้ ฝั่งนี้กบหมดบ่ครับ โอ้ ไปครับคุณผู้ชม อึ๊บ ครับคุณผู้ชมครับ โบเบมาสามอันติดเลยครับ มาลุ้นกันต่อครับ ตรงนี้จะมีไหมนะครับ อุ้ย ใส่ไว้ตรงนี้อันหนึ่ง เป็นตรงที่น้ำที่เป็นบวกที่เขาสระปลาขอนไว้ครับ เดี๋ยวผมส่องดู ส่องดูว่ามีตัวไหมครับ โอ้ น่าจะโบเบครับคุณผู้ชม ส่องไปไม่เห็นอะไรเลยครับ <laughs> ทะลุเลยครับ มองไปแล้วทะลุเลยครับ น่าจะไม่มีแล้วล่ะครับตัวนี้ โอ้ นี่ครับ โอ้ ได้อยู่ ปลาเข็ง <laughs> ไม่มีเลยครับตัวนี้ โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้จะเป็นยังไงครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นตรงที่สระน้ำขึ้นมาใหม่ครับ ที่เขาสระปลา เอาปลาเข็งนะครับ มันอาจจะทำให้กบไม่เดินก็เป็นได้ครับคุณผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวนี้ก็ไม่เข้าครับ ตัวนี้ก็ไม่เข้าครับผม เหลืออันสุดท้ายครับ อยู่ตรงสระครับ ครับคุณผู้ชมครับ ใส่ไว้ตรงนี้อันสุดท้ายครับ เป็นริมสระน้ำครับคุณผู้ชม อ๋อพุยเอาปากมันมาชนด้านหลังครับ มันก็เลยไม่นั่นครับ จริงๆแล้วพุยต้องไอ้นั่นขึ้นมาอีกอ่ะ หมดแล้วครับ เดี๋ยวไปเก็บดูกบกันครับคุณผู้ชม ครับเช็คยอดกบกันครับคุณผู้ชม อันละ2 1 2 3 4 4อันครับ ได้8วันนี้ได้8ตัวครับ อันนี้ได้8ตัวอันนี้ได้8ตัวโชว์กบหน่อยพุ้ย เอามาโชว์นะครับนี่ต้องหันหน้ามาทางนี้ครับกล้องอยู่ทางนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ แต้มที่1แล้วครับ อ๋อตัวนี้3ตัวครับพุ้ยบอก3ตัวครับ เป็น9แล้วครับทั้งนั้น นี่ครับคุณผู้ชม ไหนชูดูหน่อยพุ้ยขนาดไซส์นี่กำลังป่นใส่บะเขือนะพุ้ยเนาะ นี่ซุปใส่บะเขือนี่กำลังพอดีเลยครับนี่ครับคุณผู้ชม โอ้มันหมานมันหมาน นี่ตัวนี้ตัวโตขึ้นมาหน่อยครับนี่ครับ
พวกมันกินนะใจ
นี่ครับคุณผู้ชม ตัวนี้ตัวโตขึ้นมาหน่อยครับนี่ครับ
เกือบออก
2แต้มเหมือนกันครับ คือตอนนี้เข้าเป็นคู่แล้วครับตอนนี้ไม่มีเดี่ยวเลยครับวันนี้ไม่มีเดี่ยวเลย นี่ครับ5แล้วครับ ตัวนี้กบโตครับตัวนี้ ปุยบอกว่ากบตัวโตครับ อันนี้น่าจะโดน3นะตัวนี้เนาะปุยเนาะ ตัวนี้น่าจะโดน3จนปุยร้องอู้เลยครับ เอาออกวันนี้ออกจากถุงมาตัวนี้ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชม โอ้ ได้เยอะอยู่ครับวันนี้ <laughs> พอได้แก้อยู่ครับพอได้แก้อยู่ครับแบบนี้ ตัวนี้โดน3ครับ เมื่อวานนี้น่าจะโดนขโมยแน่ๆแล้วผมคิดว่ามันปีนเผาไหม <laughs> โอ้ไหนไหนมาโชว์หน่อยพุ้ยเอามาโชว์หน่อยนี่โอ้ตัวบักเอฟเลยครับตัวนี้
พอมันกินเลยจ้ะ
เอา กบมันหน่อยอย่างคักเลยครับ เมื่อวานนี้อ่อมกบก็อร่อยครับเมื่อวานนี้ อีกหนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้ม ตอนนี้ได้3ครับนี่ แต่พอมาใส่ฝั่งนี้วันนี้ไม่โดนนะครับ วันนี้ไม่เข้าเลย ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับ โอ้ ใช้ได้เยอะครับ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม ใช้ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ หลายแต้มอยู่ครับวันนี้ เอา ได้ป่นได้แก้อยู่ครับคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเราด้วยครับ ทีมงานบ้านนอก Station ครับ เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวผมจะชวนพวกอุ้ยไปดักหนูพุกครับ เดี๋ยวใช้กับดัก Modify ไปดักหนูพุกดูนะครับ ว่าจะได้ตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจทุกพวกผมด้วยนะครับ สุโขสุขัง มีสตังค์ใช้กันหลายๆ ครับ สวัสดีครับ